เรียนประธานสภาที่เคารพครับณัฐพล โตวิจักษณ์ชัยกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขตสามพรรคก้าวไกลครับผม ท่านประธานครับเช้านี้เราฟังดิจิทัลวอลเล็ตกันมาพอสมควรนะครับ สิ่งที่ผมจะอภิปรายต่อไปนี้ก็เป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลเหมือนเดิมครับผมจะอภิปรายเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ครับ แต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขออนุญาต recap สั้นๆเพื่อทบทวนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ติดตามอยู่ได้พอจะนึกออกว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่ผ่านมา สิบ เดือนที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไร และรัฐบาลเพื่อไทยนะครับก็ตั้งใจจะหยิบนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมาทำเป็นนโยบายเรือธงตัวหนึ่งตอนแรกก็มีการตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมาคณะหนึ่งนำโดยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับจากนั้นก็มีประเด็นถกเถียงกันในสังคมว่าครับว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรก็มีการแลกเปลี่ยนความเห็นไปมานะครับแต่ถามว่าทุกวันนี้เรารู้หรือยังครับว่าซอฟต์พาวเวอร์ไทยคืออะไร จำได้ไหมครับว่าตอนนั้นมีข่าวนะครับว่ารัฐบาลเตรียมใช้เงินสูงถึง ห้าพัน ล้านบาทเพื่อจะทำนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ แต่ทุกท่านลองหลับตานึกดูดีๆนะครับสิบเดือนที่ผ่านมาเราเห็นผลผลิตใดๆจากนโยบายซอฟต์พาวเวอร์แล้วหรือยัง เราเห็นท่านภูมิธรรมนะครับขออภัยที่เอ่ยนามท่านไปถ่ายรูปโปรโมทกับซีรีส์วายเรื่องหนึ่ง เราเห็นท่านนายกนะครับรวมถึงท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกด้วยนะครับเดินทางไปทั่วโลกพร้อมกับเครื่องแต่งกายลายผ้าขาวม้าเราเห็นงานมหาสงกรานต์หนึ่งงานที่ท้องสนามหลวงและอย่างนโยบายอย่าง OFOS นะครับ One Family One Soft Power นะครับที่จะสร้างงาน ยี่สิบ ล้านตำแหน่งเพิ่มรายได้ครัวเรือน สองแสน บาทต่อปี วันนี้สร้างได้สักหนึ่งตำแหน่งแล้วหรือยัง ทีนี้ไม่เป็นไรครับท่านคงจะลุกชี้แจงเหมือนเดิมนะครับเราจัดตั้งรัฐบาลได้ช้างบประมาณ หกสิบเจ็ด มาช้าเรื่องนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวท่านคงชี้แจงแต่ทีนี้ครับผมเข้าใจพวกท่านนะครับว่าท่านต้องการที่จะใช้ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเพื่อยกระดับเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับต้นทุนที่ประเทศไทยเรามีไม่ต่างจากที่เกาหลีทำได้ญี่ปุ่นทำได้ประเทศอื่นๆทำได้นะครับแต่ในมุมของผมนะครับที่ผมได้ลองไล่เรียงดูสิ่งที่ท่านทำมาเหมือนจะไม่มีผลงานนะครับรวมถึงสิ่งที่ท่านกำลังจะทำที่ปรากฏในงบประมาณ หกสิบแปด ผมก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าความหลงไหลที่ท่านตามหาแต่ทิศทางของท่านเนี่ยมันกำลังหลงทางอยู่ แต่ก่อนที่ผมจะอธิบายว่าท่านหลงทางอย่างไรขออีกนิดนึงครับให้ผมได้อธิบายว่าผมเข้าใจซอฟต์พาวเวอร์ในมุมมองของผมเป็นอย่างไรสำหรับผมนะครับซอฟต์พาวเวอร์มันคือเรื่องของความรู้สึกครับมันเป็นความรู้สึกที่คนไทยทุกคนต่างยอมรับในสิ่งนี้มันเป็นความรู้สึกที่ชาวต่างชาติเขามองเข้ามาแล้วเขาว้าวกับมันครับต้องว้าวถึงขั้นไหนคือเขาต้องว้าวถึงขั้นเขาอยากจะเป็นคนไทยเขาอยากจะพูดภาษาไทยเขาเห็นความรู้สึกแบบนี้แล้วเขาอยากจะซื้อสินค้าไทยเขาอยากจะมาเที่ยวประเทศไทยเขาอยากใช้ชีวิตแบบคนไทยหรือต่อให้เขาอยู่ที่ประเทศของเขาเขาก็อยากจะเสพสื่อต่างๆจากประเทศไทยนี่คือความรู้สึกที่ผมมองว่ามันคือความหมายของซอฟต์พาวเวอร์แต่ถามว่าความรู้สึกนี้ รัฐบาลได้หาเจอหรือยังครับ ท่านอาจจะเจอแล้วก็ได้นะครับบางอย่างอาจจะมีอยู่แล้วแต่ท่านอาจจะไม่กล้าที่จะยอมรับมัน ก็ถ้าเรายังหาตรงนี้ไม่เจอนะครับผมคิดว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่กำลังทำอยู่ทุกวันนี้มันก็ยังมองไม่เห็นปลายทาง อย่างที่ผมบอกไปครับว่าท่านกำลังหลงทางผมแบ่งการหลงทางของท่านเป็นสี่อย่างนะครับ ซึ่งผมก็จะไล่เรียงไปทีละเหตุผลนะครับหลงทางแรกครับคือหลงทางเพราะรัฐบาล ไม่ได้เตรียมการบ้านมาก่อนวงเล็บนะครับ คิดไปทำไปนะครับท่านเบื่อคำนี้แต่มันก็เป็นแบบนั้นนะครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับตอนแรกมีข่าวว่าท่านจะใช้เงิน ห้าพัน ล้านบาทเพื่อทำซอฟต์พาวเวอร์สิบเอ็ดด้านพวกผมในฐานะฝ่ายค้านฝ่ายตรวจสอบตามหาครับว่าท่านเอาเงินจากไหน ห้าพัน ล้านเอาเงินจากไหนเอามาทำอะไรทำไปหรือยังสรุปว่าค้นไปค้นมาครับ ห้าพัน ล้านบาทนั้นเป็นแค่แผนครับเป็นแค่แผนที่ภาคเอกชนหน่วยงานต่างๆเสนอเสนอเสนอเข้ามาแล้วก็รวมมาได้กลมๆที่ ห้าพัน ล้านบาทแผนนี้ออกก่อนงบปีหกเจ็ดตอนธันวาออกนะครับแต่ท่านก็นำแผนเนี่ยไปบรรจุในงบหกเจ็ดไม่ทัน แต่ไม่เป็นไรครับระหว่างทางแม้งบหกเจ็ดจะมาช้าท่านนายกก็มีการควักงบกลางออกมาบ้างงบกลางหกเจ็ดนะครับยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดครับอย่างงานส่งมหาสงกรานต์ Water Festival สาดน้ำตลอดเดือนจำได้ใช่ไหมครับงานนี้ที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาถ่ายคลิปนะครับมาตั้งแต่ต้นเดือนเมษาเลยเพื่อจะมาสาดน้ำแต่ไม่เจอคนไทยสาดน้ำแม้แต่คนเดียวนะครับงานนี้แหละครับที่ท่านนายกควักงบกลางออกมาหนึ่งร้อยสี่ล้านบาทสูงมากนะครับหนึ่งร้อยสี่ล้านบาทในหนึ่งร้อยสี่ล้านบาทนี้ครับเจ็ดสิบสองล้านนำไปให้กับททท.และกระทรวงการท่องเที่ยวจัดงานที่ท้องสนามหลวงและอีกสามสิบสองล้านบาทครับกระจายไปยังสิบหกจังหวัดก็ไม่ได้ทั่วประเทศนะครับกระจายไปยังสิบหกจังหวัดจังหวัดละสองล้าน ถามว่าผลที่เกิดได้ยกระดับเทศกาลไหมไม่ครับสองล้านมันก็เป็นเหมือนการจ่ายเงินเพิ่มยิงแอดโฆษณาเพียงเท่านั้น อีกโครงการหนึ่งครับที่ผมบังเอิญพบเจอในเอกสารของกองทุนหมู่บ้านนั่นคือโครงการทำแอป OFOS ครับ แอป OFOS โฆษณาให้พวกท่านนะครับเป็นแอปมือถือที่จะให้ประชาชนลงทะเบียนเลือกซอฟต์พาวเวอร์ที่ถนัดสามด้านและท่านก็จะส่งหลักสูตรคอร์สต่างๆให้ประชาชนได้เรียน ผมเจอโครงการนี้ในกองทุนหมู่บ้านครับเก้าสิบหกล้านบาท โครงการนี้อนุมัติไปแล้วนะครับในงบประมาณปีหกเจ็ดที่เราโหวตกันอยู่ในสภานะครับล่าสุดผมเจอกองทุนหมู่บ้านครับถามว่าโครงการนี้เป็นไงแล้วบ้างแอปเปิดตัวเมื่อไหร่กองทุนหมู่บ้านบอกว่า แอปนี้ไม่ได้อยู่ที่เขาแล้วแอปนี้ไปอยู่ที่ ดี จี เอ สำนักพัฒนารัฐบาลดิจิตอลแล้ว ดี จี เอ ก็บอกเหมือนกันนะครับว่าเออแอปนี้อยู่ที่เขานั่นแหละแต่ใช้งบประมาณเพียงแค่สี่สิบหกล้านเอง นี่ครับนี่เป็นสองตัวอย่างที่ผมอยากจะสื่อสารให้ท่านได้ทราบว่ารัฐบาลไม่ได้เตรียมการบ้านมาก่อน พอท่านไม่ได้เตรียมมาก่อน เงินไม่มีงานไม่ออก ท่านก็ต้องควักงบกลาง และบางโครงการที่ท่านอยากทำเพราะว่า OFOS คือเรือธงนะครับ ก็ต้องพยายามหาช่องหาขยับโยกไปโยกมาเพื่อให้งานมันออก ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ สิบ เดือนที่ผ่านมาเราก็ยังแทบจะไม่เห็นอะไรจากซอฟต์พาวเวอร์ หลงทางที่สองครับ คือหลงทางเพราะท่านเน้นจัดงาน เป็นหลัก แน่นอนครับ ผมเข้าใจพวกท่านนะครับว่า ท่านต้องการมีผลงานให้ประชาชนรู้สึกพอใจนะครับ ซึ่ง นโยบายด้านการท่องเที่ยวก็ดี ซอฟต์พาวเวอร์ก็ดี ก็การจัดงาน อีเวนต์ festival ต่างๆ คือมันวัดผลง่ายแล้วมันดูมีผลงานนะครับ มันมีภาพว่าท่านไปเปิดงานนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ สงกรานต์มีเออช่วงเดือนเมษามีงานสงกรานต์ ช่วงมิถุนาก็จะเห็นท่านเล่นใหญ่กับงาน Pride ต่างๆ ทั่วประเทศ และปลายปีนี้เดาได้ไม่ยากนะครับ มันก็จะมีงานแบบลอยกระทง งานเข้าดาวปีใหม่ ก็ เชื่อได้เลยว่างานพวกนี้จะถูกตีฟูขึ้นมา แต่มันมีงานอยู่ประเภทหนึ่งครับ ที่ผมกลัวครับว่ามันจะกลับมาอีกครั้ง งานแบบ กินปาท่องโก๋มากที่สุดในโลก งานแบบใส่กางเกงช้างมากที่สุดในโลก งานแบบ รำ ไหว้ครูมวยไทยมากที่สุดในโลก งานแบบนี้ครับ ผมกลัวว่ามันจะกลับมาอีกครั้ง ทำไม เพราะว่างานเหล่านี้มันถูกมองว่ามันเป็น งานด้านซอฟต์พาวเวอร์เพื่อการท่องเที่ยวอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องถามทางททท.ให้ชัดเจนนะครับว่า จะมีงานแบบนี้อีกหรือไม่นะครับ ยิ่งในปีนี้นะครับ ททท.ได้งบเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน ล้านบาท ปีนี้ได้ หกพันสองร้อย ล้านบาท แล้วเมื่อเช้าท่านนายกบอกว่างบประมาณด้านการท่องเที่ยวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ททท.เอาไปเกินครึ่งนะครับ เพื่อการ พี อาร์ โฆษณาจัดงานนะครับ ซึ่งถ้าททท.ท่านฟังอยู่ที่ชั้นสามนะครับ ปี หกแปด กรุณาเตรียมเอกสารชี้แจงให้ด้วยนะครับ เพราะที่ผ่านมาเราเจอกันบ่อยมากนะครับ แต่รายละเอียดของท่านที่จะมอบให้ผมเนี่ย มันขอยากมากจริงๆนะครับผม ก็ นอกจากงานในไทยนะครับ เราสิ่งที่เราเห็นจากนายกเศรษฐาช่วงหลังมานี้ก็คือความพยายามของท่านนายกที่จะดึงงานระดับโลกเข้ามาจัดในไทย Tomorrowland Formula One World Pride นะครับ หมายเหตุนะครับ ยังไม่มีใคร confirm มา ทีนี้ พอพูดถึงงานเหล่านี้ครับ ผมก็อยากจะพูดถึงหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งครับ ทีเซปครับ สำนักจัดประชุมและนิทรรศการ ภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ทีเซปก็ปีนี้ได้งบประมาณประมาณงบประมาณอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท เพิ่มจากปี หกหก เอ้ย เพิ่มจากปี หกเจ็ด มา หกสิบหก ล้านบาทนะครับ ทีเซปก็เป็นหน่วยงานที่น่าเห็นใจสำหรับผมนะครับ ภารกิจหลักของ ทีเซปก็คือเตรียมเอกสารเพื่อจะเดินทางไปดำเนินการบิดประมูลงานต่างชาติให้กับรัฐบาล ที่น่าเห็นใจคือปัจจัยอื่นๆนะครับที่จะทำให้ประเทศไทยเราได้งานเหล่านี้มาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในมือของ ทีเซป ยกตัวอย่างให้ท่านได้เห็นภาพนะครับ อย่างงาน World Pride นะครับ ตอนแรกมีข่าวนะครับ รัฐบาลอยากจะจัดเป็นเจ้าภาพ World Pride สองพันยี่สิบแปด นะครับซึ่งท่านนายกก็ควักงบกลางออกไป ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท เพื่อให้ ที เซ และภาคเอกชนที่ร่วมร่วมกันเนี่ยไปประมูลงานนี้สรุปว่าเราโดนปฏิเสธนะครับ เราโดนปฏิเสธเพราะอะไรมันไม่ใช่เพราะว่าเราไม่มีโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวนะครับแต่เราโดนปฏิเสธเพราะว่ากฎหมายที่สนับสนุนส่งเสริมผู้มีความหลากหลายทางเพศของเราเนี่ยณเวลานั้นมันยังมีแค่สมรสเท่าเทียมแต่ประเทศอื่นๆที่เสนอตัวเป็นเจ้าภาพเช่นเดียวกันเขามีกฎหมายลักษณะนี้มากกว่าเรา อีกเหตุผลหนึ่งที่เราถูกปฏิเสธก็เป็นเรื่องของการยอมรับด้านสิทธิเสรีภาพ ความหลากหลายต่างๆนะครับก็ มันก็เป็นเหตุให้ท่านนายกก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับท่านนายกก็พยายามที่จะประมูลงานนี้ World Pride สองพันสามสิบ อีกครั้งซึ่งในงบ 68 ก็ตั้งงบขึ้นมา สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับผมชื่นชมความพยายามท่านนายกนะครับแต่ movement เกี่ยวกับเรื่องนี้ผมไม่เห็นอะไรเลยนอกจากการสปอนเซอร์งาน Pride ต่างๆนานานะครับผมอยากจะบอกท่านอย่างนี้นะครับว่าการจะได้เป็นเจ้าภาพ World Pride มันคงไม่ได้วัดกันด้วยจำนวน Pride Parade ในประเทศไทยเพียงอย่างเดียวนะครับผม สำหรับเรื่องอีเวนต์และ festival นะครับคือผมเข้าใจนะครับว่ามันเป็นนโยบายทางด้านการท่องเที่ยวเป็นทางซอฟต์พาวเวอร์นะครับแต่คำถามผมผมอยากตั้งไว้อย่างเงี้ยครับว่า เราต้องการปักหมุด ประเทศไทยด้วยงานเหล่านี้ให้โลกรู้จักประเทศไทยแต่ระหว่างการปักหมุดประเทศไทยด้วยงานไทยกับการปักหมุดประเทศไทยด้วยต่างประเทศ งานต่างประเทศแบบไหนมันจะตอบโจทย์การท่องเที่ยวในระยะยาวและแบบไหนมันจะช่วยสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทย มากกว่ากัน หลงทางที่สามนะครับ คือหลงทางในการจัดสรรงบประมาณลงไปในแต่ละรายอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่ท่านกำลังทำ มันเป็นการจัดสรรแบบผิดฝาผิดตัวนะครับผมยกตัวอย่างเพื่อให้ท่านเห็นภาพชัดๆเลยดีกว่า อย่างซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารนะครับซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารก็มีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมหากท่านยังอยู่ชั้นสามนะครับท่านเป็นผู้รับผิดชอบด้านซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารนะครับ ก่อนที่ผมจะลงเนื้องบผมอยากให้ทุกท่านนึกภาพถึงอาหารเกาหลีนะครับอาหารเกาหลีจริงๆแล้วก็ความหลากหลายมันไม่ได้เท่ากับอาหารไทยนะครับ รสชาติมันก็คล้ายๆกัน ส่วนผสมหลักก็ โกชูจังน้ำมันงานะครับ แต่ทีนี้สิ่งที่เกาหลีเขาทำกับอาหารเขาคือเขาทำอะไรครับเขาใส่คอนเทนต์ใส่ความบันเทิงแล้วเขาก็สื่อสารสิ่งเหล่านั้นผ่านสื่อต่างๆแพลตฟอร์มต่างๆ ไปทั่วโลกจน คนบราซิลอยู่บราซิลอยากกินอาหารเกาหลีแบบนี้ครับเนี่ยคือซอฟต์พาวเวอร์นี่คือสิ่งที่เขาทำเขาใช้คอนเทนต์ตรงนี้ในการทำแต่สิ่งที่รัฐบาลกำลังจะทำกับอาหารไทยครับคือท่านกำลังจะโยนงบลงไป สี่ร้อยหกสิบแปด ล้านบาท เพื่อทำโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเชฟ และในปี หกแปด นี้นะครับ สี่ร้อยหกสิบแปด ล้านบาทของปี หกแปด นะครับ ตัวชี้วัดก็คือผลิตเชฟ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย คน คำถามของผมคือในปีหน้าท่านก็จะตั้งแบบนี้อีกจนกว่าจะผลิตเชฟได้ครบทุกหมู่บ้านทั่วประเทศแบบนี้เหรอครับ ซึ่ง ถ้าตามข้อมูลของกองทุนหมู่บ้านเรามี เจ็ดหมื่นห้าพัน หมู่บ้านนะครับ แต่คำถามที่สำคัญกว่าครับ คือโครงการลักษณะนี้ครับ มันเป็นการสร้างดีมานด์ให้กับอาหารไทยอย่างไร มันเป็นการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้กับอาหารไทยอย่างไรนะครับสำหรับผม อาหารไทย ผมคิดว่า คนไทยคนต่างชาติตอนนี้รู้จักอาหารไทยอยู่ในระดับที่ที่ที่มากๆแล้วนะครับ แล้วก็ตัวร้านอาหารไทยเองที่มีอยู่ทั่วโลก ผมคิดว่าชาวต่างชาติก็สามารถเข้าถึงอาหารไทยได้ง่ายนะครับ ถ้าเป็นผมกับเงินจำนวนนี้ ผมก็คงเอาไปทำคอนเทนต์นะครับ สื่อสารอาหารไทยออกมาใหม่ เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ เล่าเรื่องเชิงวิชาการ เล่าเรื่องความบันเทิง เล่าอะไรก็ได้ผ่านสื่อต่างๆใหม่ เพื่อสร้างดีมานด์ให้กับอาหารไทยมากกว่าที่ผมจะมาเพิ่มเชฟทุกหมู่บ้านในลักษณะนี้นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับ คือตัวอย่างของซอฟต์พาวเวอร์ด้านกีฬาครับ ในปีนี้นะครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ท่านก็ตั้งโครงการใหม่ขึ้นมา ชื่อโครงการว่าโครงการการยกระดับกีฬามวย เพื่อสร้างมูลค่าเศรษฐกิจ และเผยแพร่วัฒนธรรมสู่สากล อ่าท่านขอมาประมาณ เก้าร้อย ล้าน ท่านได้รับอนุมัติไป หกร้อยสี่สิบสี่ ล้านนะครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของก้อนนี้คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ล้าน มันถูกใช้ไปกับการ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ มวยไทย ซอฟต์พาวเวอร์ แล้วก็ถูกใช้ไปกับการจัดงานแข่งขัน มวยไทย ทั้งสองโครงการนี้ชื่อดูต่างนะครับ แต่ในความคิดผมนะ มันก็เหมือนกับการเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาประเทศไทย ซื้อตั๋วเข้าชมมวยไทย แล้วก็เชิญชวนชาวต่างชาติให้ซื้อคอร์สเรียนชกมวยไทย แล้วก็กลับไปจบ คือโครงการลักษณะนี้มองยังไงมันก็คือการหารายได้จากการท่องเที่ยวนะครับ มัน มันเป็นการเสริมสร้างซอฟต์พาวเวอร์ของมวยไทยอย่างไร มันทำให้คุณค่าของมวยไทยเพิ่มอย่างไร และ มันต่างจากโครงการ Amazing มวยไทย Experience ของททท.ที่ของบมาทุกปีอย่างไร นะครับ ตัวผมเองนะครับ ผม พูดตรงนี้ว่าผมไม่ได้มีความรู้เรื่องมวยไทย แต่ผมเล่าอย่างนี้นะครับ ตอนผมเป็นเด็กเนี่ย พ่อแม่ผมก็ส่งผมไปเรียนเทควันโดเพื่อให้มีวิชาป้องกันตัว ทุกวันนี้พ่อแม่ผู้ปกครองก็ยังคงส่งลูกหลานไปเรียนเทควันโดอยู่เลย ผมคิดว่า ผมคิดว่าตราบใดที่เราคนไทย พ่อแม่ผู้ปกครองหรือลูกหลานเรายังไม่มีความอยากเรียนมวยไทย อันนี้แหละครับมันคือตัวบ่งชี้ว่าซอฟต์พาวเวอร์มวยไทยเรามันไปผิดทางนะครับ อันนี้มันเป็น สองตัวอย่างนะครับ ด้านอาหารกับด้านกีฬา จริงๆก็อาจจะมีด้านอื่นๆด้วยที่ที่ท่านระบุมานะครับ ผมแค่อยากจะชี้ให้เห็นว่า แต่ละอุตสาหกรรมนะครับคือคนที่กำหนดนโยบายต้องรู้ว่าแต่ละอุตสาหกรรมน่ะ stage ในการเติบโตของมันมันอยู่ตรงไหนเพื่อที่ท่านจะได้จัดสรรถูกว่าท่านควรจะลงทุนด้าน supply สร้าง ecosystem หรือว่าลงทุนด้าน demand เพื่อหาคอนเทนต์ใหม่ๆสื่อสารมันออกไปมากกว่าเพราะถ้าเป็นการจัดสรรแบบนี้แบบไร้ทิศทางนะครับอย่าว่าจะตามหาซอฟต์พาวเวอร์นะครับแค่จะยกระดับอุตสาหกรรมมันไปอีกขั้นเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะเกิดได้ยากนะครับ หลงทางที่สี่นะครับผ่านไปสามหลงทางนะครับหลงทางที่สี่คือ ความหลงทางที่เกิดจากการไม่เข้าใจกันระหว่างรัฐบาลและหน่วยราชการ ในความเป็นจริงนะครับซอฟต์พาวเวอร์ก็ไม่ได้เป็น นโยบายใหม่ซะทีเดียวนะครับแต่ก็เป็นนโยบายที่สืบเนื่อง ไม่เรียกว่าสืบเนื่องก็ได้เป็นนโยบายที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็เคยทำมาแล้วครั้งหนึ่ง ทำเพื่อการท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับแต่ในเมื่อ พรรคเพื่อไทยหยิบสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อจะทำอ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับแต่การที่ท่านทำมันนะครับอยู่ดีๆท่านก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง เชิญภาคเอกชนเข้ามาร่วม เรียกหน่วยงานต่างๆเข้ามาร่วมบางหน่วยงานก็เคยทำเรื่องนี้มาก่อนเขาก็พอเข้าใจได้ปรับตัวได้นะครับบางหน่วยงานที่ไม่เคยทำเรื่องนี้เลยก็ถูกเรียกเข้ามาแล้วก็มีบางหน่วยงานที่อาจจะทำเรื่องนี้อยู่แล้วแต่ก็ไม่ถูกเรียกเข้ามา ด้วยเหตุนี้ครับมันก็เลยเกิดความลักลั่นขึ้นนะครับความลักลั่นแรกที่เกิดขึ้นก็คือการที่ท่านไม่มีเจ้าภาพที่มีอำนาจตามกฎหมายที่จะดูแลเรื่องนี้ คณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์นะครับโดยตำแหน่ง ท่านเป็นที่ปรึกษานะครับ งบประมาณท่านไม่มี จะสั่งการเต็มๆจริงๆก็ไม่ค่อยได้นะครับก็ท่านจะ ส่งผ่านโครงการไหนท่านก็ต้องใช้หน่วยรับงบประมาณปกติให้เขา ปรับโครงการเดิมเขียนโครงการให้สอดคล้องกับสิ่งที่ท่านเสนอนะครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่า สิบเดือนนะครับที่ท่านไม่รอแต่สิบเดือนผ่านมาแล้วเนี่ยแล้วเรื่องนี้มันเป็นนโยบายเรือธงของท่านนะครับ วันนี้เราได้ยินคำว่า THACCA THACCA เยอะมากนะครับ THACCA ก็คือจะเป็นเจ้าภาพหน่วยงานตาม <laughs> เป็นหน่วยงานเจ้าภาพตามกฎหมายใช่ไหมครับแต่ว่า พ.ร.บ.THACCA มากี่โมงครับ เนี่ยครับมันคือความลักลั่นแรกนะครับด้านบทบาทอำนาจหน้าที่อีกความลักลั่นหนึ่งครับก็คือความลักลั่นด้านงบประมาณ ความไม่ชัดเจนของพวกท่านนะครับท่านระบุหน่วยงานไม่ครบหรือกำหนดโครงการไม่ดีอะไรต่างๆนานาเนี่ยหน่วยงานราชการต่างๆหน่วยรับงบประมาณเขาก็จะทราบเพียงแค่ว่า ซอฟต์พาวเวอร์คือนโยบายของรัฐบาลนะซอฟต์พาวเวอร์คือนโยบายของรัฐบาลสิ่งที่เขาทำคือเขาทำอะไรครับเขาก็ปรับโครงการเดิมครับเขียนโครงการใหม่ขึ้นมาครับโดยห้อยคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ สร้างสรรค์ เศรษฐกิจฐานรากสร้างสรรค์ประมาณนี้ขึ้นมาซึ่งอย่างที่สสสิริกัญญาพูดไปนะครับคำของบประมาณด้านซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน แต่สำนักงบก็ตัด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 ลงมาจนเหลือ ห้าพันสองร้อย ล้าน แต่ใน ห้าพันสองร้อย ล้านนี้นะครับ ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่ามีโครงการที่ห้อยคำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ มา แต่ในรายละเอียดเนี่ยน่าจะไม่ใช่ ซอฟต์พาวเวอร์ เลย ยกตัวอย่างบนสไลด์เห็นนะครับ ค่าใช้จ่ายในการขับเคลื่อน ซอฟต์พาวเวอร์ ด้วยเครื่องหมายรับรองข้าวหอมมะลิไทยของกระทรวงพาณิชย์ โครงการ ซอฟต์พาวเวอร์ พลังสื่อสารเสริมสร้างคุณธรรมสังคมไทย โครงการส่งเสริม ซอฟต์พาวเวอร์ อาชีวศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ผมอยากจะอธิบายให้ท่านนะครับว่ามันคือ ซอฟต์พาวเวอร์ อะไร แต่ผมก็ตอบไม่ได้จริงๆ ถ้ากระทรวงต่างๆจะชี้แจงให้ได้เนี่ยผ่านรัฐมนตรีของท่านก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ นอกจากนี้ครับมันก็จะมีโครงการอีกแบบหนึ่งที่เป็นโครงการ ซอฟต์พาวเวอร์ ดูแล้วเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ นั่นแหละ แต่ มันดูเป็นหน่วยงานที่ไม่ได้ผ่านคณะกรรมการยุทธศาสตร์ออกมา ผมยกตัวอย่างนะครับ มันมีโครงการ ส่งเสริม ซอฟต์พาวเวอร์เพื่อการท่องเที่ยวตลาดคุณภาพสูงของอพทองค์การพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยว แล้วก็มีโครงการมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์อีกอันนึงแต่เป็นของกรมพละศึกษา ชื่อโครงการเนี่ยดูสอดคล้องกับซอฟต์พาวเวอร์แต่กรมพละศึกษากับอพทถ้าข้อมูลผมไม่ผิดนะครับสองหน่วยงานเนี่ยท่านไม่ได้อยู่ในคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ และถ้าเราเอา ห้าพันสองร้อย ล้านบาทของซอฟต์พาวเวอร์มากางออกนะครับผม มันก็จะพอมองออกนะครับว่า งบประมาณด้านซอฟต์พาวเวอร์มันไปกระจุกอยู่ที่กระทรวงใดบ้าง มันก็พอจะเดาได้ว่าซอฟต์พาวเวอร์ของท่านมันไปอยู่ด้านใดบ้างนะครับ ตัวเลข ห้าพันสองร้อย นะครับ ถามว่ามีกี่โครงการครับที่ออกมาจากคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ และมีกี่โครงการครับที่หน่วยงานต่างๆเขียนขึ้นมาเอง และมีกี่โครงการครับที่ เพียงแค่โหนคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ ตัวเลข ห้าพันสองร้อย นะครับ ในเล่มนี้ เมื่อเช้าเขียนไว้นะครับว่างบประมาณด้านซอฟต์พาวเวอร์ สี่พันเก้าร้อย ล้านนะครับเป็นไปได้ไหมครับว่ามันมีการลักลั่นในงบประมาณเกิดขึ้น ในเรื่องนี้นะครับผมก็ขอตั้งข้อสังเกตฝากไปยังกรรมาธิการงบประมาณเลยนะครับว่าในปีนี้นะครับถ้าท่านพบโครงการที่ห้อยคำว่าซอฟต์พาวเวอร์มาแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องท่านต้องตัดนะครับ และถ้าหากท่านพบโครงการที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์แหละ แต่ไม่ได้ผ่านคณะกรรมการยุทธศาสตร์ออกมาผมคิดว่าท่านก็ต้องควรจะตัดเหมือนกันเพื่ออะไร เพื่อให้งานของคณะกรรมการที่รัฐบาลท่านนายกท่านตั้งอุตสาห์ตั้งขึ้นมาเนี่ยให้งานเขามีความหมายนะครับเพื่อให้งบประมาณด้านซอฟต์พาวเวอร์มัน lean และตอบโจทย์ไม่ใช่ปล่อยให้งบบวมแล้วมันดูทิศทางมันจะดูบวมไปเรื่อยๆนะครับถ้าถ้าถ้าเราไม่จริงจังกับเรื่องนี้นะครับ เอาสไลด์ลงได้ครับผม ท่านประธานครับ อันนี้ก็เป็น สี่ เหตุผลที่ผมพยายามจะชี้ให้เห็นนะครับว่าซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลเนี่ยหลงทางอย่างไร แต่ สี่ เหตุผลนี้มันก็มาจากการวิเคราะห์ข้อมูลเท่าที่ผมเห็นนะครับ ผมเป็นคนวงนอก ผมไม่ได้อยู่ในคณะกรรมการยุทธศาสตร์ใดๆเลย ในความเป็นจริงอาจจะมีเรื่องดีๆอยู่ในนั้นก็ได้ แต่ผมมิอาจหยั่งรู้ได้เลยนะครับ ดังนั้นผมก็อยากให้ทุกท่าน อย่าได้คิดว่าผมและพรรคก้าวไกลเนี่ยเราขัดขวางเรื่องนี้นะครับ พวกเราเองก็อยากเห็น อุตสาหกรรมต้นทุนของเราเนี่ยมันถูกยกระดับด้วยความสร้างสรรค์เพื่อให้มันมีมูลค่าเพิ่มเช่นเดียวกัน ในการนี้พวกเราก็มีข้อเสนอนะครับ ข้อเสนอนี้ก็เป็นข้อเสนอขั้นพื้นฐานสุดๆ พื้นฐานมากๆที่เราเชื่อว่ามันจะช่วยปลดล็อกความสร้างสรรค์ได้ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมไหนก็ตามนะครับ ผมขอเสนอโมเดลนะครับ โมเดลนี้ชื่อว่า ซี อี เอ นะครับผม โมเดล ซี อี เอ ซี อี เอ ชื่อเหมือนสำนักงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ ที่ทำงานด้านนี้มานานนะครับ C ตัวแรกครับ Core Value นะครับ ความสร้างสรรค์มันจะไม่เกิดถ้าเราหา Core Value ของมันไม่เจอ วิธีการที่ง่ายที่สุดครับ ปรับทัศนคติของตัวท่านเองครับ หยุดกรอบ หยุดครอบ หยุดนำคุณธรรมอันดีที่ท่านอาจคิดขึ้นมาเองมาครอบมันไว้ ซึ่งถ้าท่านปรับทัศนคติของตัวเองได้นะครับ กฎหมาย สวัสดิการ การส่งเสริมต่างๆ มันจะตามมาเองเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้พลังทางการเมืองใดๆเลย E ครับ คือ Ecosystem เศรษฐกิจระบบใดก็ตามนะครับ มันไม่เกิดแน่นอนถ้า Ecosystem มันไม่เอื้ออำนวย Ecosystem มันก็พูดได้หลายอย่างนะครับ โครงสร้างพื้นฐานการลงทุนที่เป็น Hard Infrastructure นะครับ Soft Loan ใช่หมดนะครับ แต่ผมอยากพูดเรื่องหนึ่งคือเรื่อง Upskill Reskill ของของของพวกท่านนั่นแหละครับ จริงๆ มันเป็นนโยบายที่ดีนะครับ แต่ผมติดอยู่นิดเดียวตรงที่ว่าเราควรจะให้อิสระกับประชาชนให้เขาเลือกสิ่งที่เขาเรียนรู้ครับ การที่ท่านกรอบ ทำจัดทำหลักสูตรให้ มันก็เหมือนกับการไปครอบความสร้างสรรค์ไว้อยู่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นด้าน Ecosystem ที่อยากจะพูดถึงนะครับ A ครับคือ Agency ในเรื่องนี้นะครับว่า หน่วยงานที่จะรับผิดชอบเรื่องนี้ควรจะทำอะไรนะครับ อย่างแรกเลยก็ต้องมีหน่วยงานมาเป็นเจ้าภาพในเรื่องนี้ที่จะเคลียร์ความลักลั่นในบทบาทของแต่ละหน่วยงานนะครับ ซึ่งความเห็นผมก็คือ ซี อี เอ นั่นแหละควรจะถูกยกระดับขึ้นมาเพื่อเป็นแม่งานด้าน อุตสาหกรรมสร้างสรรค์เศรษฐกิจสร้างสรรค์ของไทยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเสนอก็คือผมเสนอให้มีแผนบูรณาการนะครับ งบประมาณแบบบูรณาการ แต่ผมจะไม่เรียกแผนบูซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ผมขอเรียกว่าแผนบูรณาการยกระดับอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ไทยนะครับ พูดโมเดล ซี อี เอ นี้ไปหลายท่านนั่งฟังอาจจะแบบว่า ก็ธรรมดาใครก็พูดได้ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เรื่องธรรมดาง่ายๆแบบนี้ครับ ประเด็นคือมันมักจะไม่ค่อยเกิดในประเทศไทยก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ ผมเหลือเวลาไม่มากนะครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับท่านประธาน เพื่อสรุปทั้งหมดอีกครั้งนะครับ ซอฟต์พาวเวอร์จะไม่เกิดถ้าเรายังหาความรู้สึกอันน่าหลงใหลที่เราคนไทยและคนต่างชาติต่างยอมรับมัน อันนั้นเนี่ยยังไม่เจอ ซอฟต์พาวเวอร์จะไม่เกิดเช่นเดียวกันครับ ถ้ารัฐบาลหน่วยงานหรือแม้แต่ผู้ประกอบการเองนะครับ ยังคงมองว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งเพื่อหารายได้จากการท่องเที่ยว และซอฟต์พาวเวอร์ก็จะไม่เกิดครับ ถ้าคนที่กำลังทำมันอยู่เนี่ยมอง value chain มอง stage ของแต่ละอุตสาหกรรมไม่ออก ท่านก็จะจัดสรรงบประมาณไม่ถูกนะครับ เรื่องนี้มันยังไม่สายเกินไปนะครับ เพราะประเทศอื่นที่เขาสำเร็จด้านซอฟต์พาวเวอร์เขาก็ใช้เวลาเป็น สิบ สิบ ปีนะครับ ผมหวังว่าการอภิปรายของผมในครั้งนี้จะทำให้เราทุกคนนะครับไม่เพียงแต่ฝ่ายค้านหรือรัฐบาลรวมถึงประชาชนนะครับ ได้เข้าใจซอฟต์พาวเวอร์มากขึ้นนะครับ เพื่อที่เราจะได้หาทางปลดล็อกความสร้างสรรค์นั้นออกมา เพื่อที่อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของเราอุตสาหกรรมของเราจะถูกยกระดับด้วยความสร้างสรรค์ แล้ววันหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์มันจะเกิดเองโดยที่ไม่ต้องให้ใครมากำหนดมาบอกว่ามันคืออะไร ขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ